สปาเกตตี้ผัดขี้เมา ผักโขมอบชีสของคุณทีม กินรอพิซซ่า พิซซ่าบ่ทันได้มา I think your pizza come coming soon. Yeah, I see already. Yeah, come soon, come soon.
That's good because this I already know is
Yeah, yeah. I know you hungry and they know you really hungry too. <laughs> คุณทีม hungry so much. <laughs> แล้วสวัสดี เอฟ ซี
Oh,
เอฟ ซี looking สวัสดีค่ะคุณทีม
สวัสดีครับ Hello.
Yeah, your pizza coming. ทางนู้นเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
Yeah, look good. เนาะว้าว สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะมื้อนี้มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ในโรบินสันค่ะทุกคนค่ะ หลังจากที่ไปซื้อของจากบิ๊กซีแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ แวะกินข้าวกินน้ำก่อนล่ะค่ะ ก่อนที่ไปธุระอีกเนาะค่ะเนาะยังยังบ่ทันได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ <laughs> สิอยู่บุรีรัมย์อีกหลายชั่วโมงอยู่ค่ะ หิวเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เราออกมาข้างนอกเราก็สิกินพิซซ่าจังซี่ล่ะค่ะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็ผักโขมอบชีสเราล่ะค่ะทุกคนค่ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อนี่ล่ะของยายเพ็ญค่ะ สปาเกตตี้ผัดขี้เมาเนาะค่ะเนาะก็อีกเมนูหนึ่งล่ะค่ะนี่อร่อยอร่อยจ้ะแซ่บบ่อร่อยเนาะมาเด้อค่ะเด้อก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญก็ขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ สปาเกตตี้ผัดขี้เมาฤดูเนาะค่ะเนาะถ้ามาจั่งซี้ก็สิกินประมาณนี้แหละค่ะทุกคนค่ะก็ก็สิบ่มีเอ่อส้มตำปูปลาร้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> ที่เพิ่นก็สิกินพิซซ่าค่ะก็ออกมาข้างนอกเนาะค่ะ เพราะว่าเอ่อพิซซ่านี่คือเป็นอาหารที่เรามักอยู่แล้วค่ะทุกคนค่ะเอ่อถ้าเป็นอยู่บ้านเราจั่งซี้พิซซ่าที่ที่เราสามารถกินได้เนี่ยก็มันบ่มีค่ะทุกคนค่ะ มันมีพิซซ่าแต่ว่าอ่าสำหรับเราเราว่าอ่าเราเราบ่กินแบบนั้นจั่งซี้น่ะค่ะทุกคนบ่บ่กินพิซซ่ารสลักษณะแบบนั้นจั่งซี้น่ะค่ะก็สิมากินนี่ล่ะร้านพิซซ่าแทนจั่งซี้น่ะค่ะอร่อย อร่อยเนาะ มีเรื่องสิเว้าสู่ฟังค่ะทุกคนค่ะ อ่า เจอกับเจ้าของเมื่อกี้ล่ะค่ะ เรื่องหยังวะติ ยายเพ็ญย่างเข้ามาอยู่ในโรบินสันเนาะ อ่า ก็สิมีรถเพิ่นโชว์ขายไหมค่ะทุกคนค่ะ มีรถโชว์ขาย อืม อยู่ข้างในนี่แหละค่ะยายเพ็ญกับกับเราก็เลยเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็คาแต่เบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่ที่นี่ มีเอ่อ มีป้ามีฝรั่งค่ะทุกคนค่ะวัยใกล้สิเกษียณงานแล้วค่ะทุกคนค่ะ เป็นถึงอ่า เป็นถึงครูเลยเด้อืม อ่าก็เขามาทักเนาะเขามาทัก อ่าคุณทิมนี่แหละกับหมวดยายเพ็ญแหละทุกคนค่ะยายเพ็ญก็คาแต่เบิ่งรถอยู่เนาะ ทักไปทักมาสักแป๊บนึงก็มาคุยกับยายเพ็ญ ก็แนมยายเพ็ญตั้งแต่ตีนจดหัวค่ะทุกคนค่ะ อืมแนมแบบดูถูกเลยแหละ เอ่อ แล้วก็ถามยายเพ็ญว่าอยู่ไสอ่ายายเพ็ญก็ว่าอยู่พยัคฆ์เนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็คนทางสารคามคือกัน เอ่อ ถามยายเพ็ญว่าอยู่ไสแล้วเนาะค่ะเนาะก็ก็ถามว่า ยายเพ็ญเนี่ยเฮ็ดจั่งใดจั่งพ้อคุณทิมว่าซั่นว่า อืม เฮ็ดงานหยังอู้ซอคักค่ะทุกคนค่ะแต่ว่า แนมยายเพ็ญตั้งแต่ตีนจดหัวค่ะทุกคนค่ะแล้วก็ แนมแบบดูถูกค่ะทุกคนค่ะดูถูกยายเพ็ญนั่นน่ะทุกคนค่ะดูถูกแบบ เอ่อ เมียฝรั่งนำกันนะคะทุกคนค่ะก็สิคิดว่าประมาณว่า เอ่อ มองว่าเฮานี่คือสิเฮ็ดเคยเฮ็ดงานแบบยามกลางคืนงานอ่าผับงานบาร์หยังจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคนค่ะ อืมดูถูกเฮาแบบนั้นเลยคือสิคิดว่า เอ่อเพิ่นนี่ได้เฮ็ดงานดีเดะเพิ่น เป็นครูเนาะค่ะเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นนี่ได้เฮ็ดงานดี ประมาณนั้นบ่แม่นผู้หญิงแบบเฮ็ดงานยามกลางคืนประมาณนั้นแหละทุกคนค่ะ ซอคักค่ะทุกคนค่ะเฮ็ดจั่งใดจั่งพ้อกันพ้อกันอยู่ไส เฮ็ดงานอิหยังตอนพ้อกันจั่งซี้เลยเดะทุกคนค่ะโอ้โฮ แต่ว่าอันถามยายเพ็ญแล้วก็แนมยายเพ็ญตั้งแต่ตีนจนหัวเลย เบิ่งก็รู้แล้วค่ะทุกคนเนาะหน้าตาที่ขณะที่เบิ่งยายเพ็ญน่ะ มันเป็นอิหยังที่แบบว่าดูถูกค่ะทุกคนค่ะดูถูกกันเนาะค่ะเนาะค่ะ ยายเพ็ญก็คาแต่เบิ่งรถอยู่เนาะ พอยายเพ็ญรู้แล้วเอ่อตามคำคำเว้าคำถามที่อันนี้ยายเพ็ญเนาะยายเพ็ญก็เลยบ่ อ่าบ่สนทนานำอีกค่ะทุกคนค่ะเบิ่งแล้วว่าเป็นการดูถูกจังซี้แหมค่ะคนดูถูกเมียฝรั่งนำกันประมาณนั้นค่ะเพิ่นสิคิดว่าเพิ่นเนี่ยผัวเพิ่นเนี่ย ได้ได้เมียดีได้เมียที่เฮ็ดงานดีเป็นครูประมาณนั้นแหละค่ะทุกคนค่ะ อืม ยายเพ็ญว่าโอ้โฮ อายุก็สิใกล้สิเกษียณแล้วเด้อค่ะทุกคนว่าอีกบ่กี่ปีอีกประมาณสามปีสิเกษียณซั้นก็ก็ใกล้หกสิบแล้วแหมค่ะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญน่ะบ่ได้ถามเลยเด้อค่ะทุกคนค่ะบ่ได้ถามเลยว่าเพิ่นเอ่อถามถามแต่ว่าอยู่ไสเนาะเออแล้วแฟนเพิ่นคนประเทศใดถามประมาณนี้ยายเพ็ญน่ะบ่ได้ไปถามเพิ่นดอกว่าเพิ่นเฮ็ดงานอิหยังพ้อกันจั่งใดบ่ได้ถามขนาดนั้นแหมค่ะทุกคนค่ะยายเพ็ญก็ว่ายายเพ็ญน่ะ เอ่อมีมารยาทพอเนาะ <laughs> ถึงสิบ่ได้เป็นครูเนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ว่าหน้าตาในการถามและการมองยายเพ็ญน่ะก็ตีจนหัวจังซี้เบิ่งจั่งซี้เลยเดะค่ะทุกคนค่ะเบิ่งก็รู้แล้วค่ะว่าเป็นการดูถูกเหยียดหยามกันเนาะค่ะเนาะค่ะ จั่งซี้เลย อืม ป้า ต้องเอิ้นป้าเพิ่นสิหกสิบแล้วเนาะ <laughs> ป้าเมียฝรั่ง แต่พอเห็นแล้วหมู่พวกเนาะค่ะเนาะค่ะเคยเว้าเนาะเคยเคยเว้าว่าสิมีเนาะสิมีเอ่อเมียฝรั่งนำกันค่ะดูถูกอืมดูถูกกันแบบเพื่อนยายเพ็ญจั่งซี้ล่ะค่ะ มาออกมาเว้าสู่ฟังเพิ่นเคยเจอเนี่ยยายเพ็ญก็เจอ เจอคือกันค่ะทุกคนค่ะเจอมื้อนี้เลยค่ะ มองเราแปลกๆแหม ยายเพ็ญก็แต่งตัวเรียบร้อยอยู่เดะคนบ่ได้แต่งตัว โป๊อิหยังเดะนี่แหมชุดยายเพ็ญใส่แหม ยายเพ็ญก็เรียบร้อยอยู่เดะ อืมบ่แม่นว่ายายเพ็ญใส่บ่เรียบร้อยเดะยายเพ็ญใส่เรียบร้อยทุกคนค่ะ อร่อย ลักษณะการถามแล้วก็การมองมันก็รู้แล้วแม่นค่ะทุกคนค่ะ คนเรารู้เนาะอืมยายเพ็ญก็อายุฮอดมาขนาดนี้เนาะ รู้น่ะอือว่าเป็นการถามแบบดูถูกกันทุกคน อืม แซ่บค่ะทุกคนค่ะ แซ่บ อร่อยนะมัน เพิ่นว่า ข้างในนี่มันมีรสเนาะ เราก็ยังสรุปบ่ทันได้ทุกคนค่ะ เราก็เลยเบิ่งนั่นล่ะค่ะทุกคนค่ะ ก็เลยเบิ่ง เพราะว่ายังบ่ทันได้สรุปเนาะค่ะเนาะค่ะว่าสิ ออกจั่งใดจั่งใดจั่งซี้น่ะค่ะ แต่ว่าเร็วๆนี้จั่งซี้น่ะค่ะ แต่ว่าจะเป็นก็ตอบดีเดะ อืม แต่แต่ว่าคนถามมาอย่าเป็นหูกะแบบว่าถามแบบดูถูก เอ่อ ดูถูกกันเนาะ แต่ว่าอย่าเป็นก็ตอบแบบ ตอบโต้ทุกคนค่ะแต่เป็นก็บ่ได้แสดงกิริยาที่ว่าแบบบ่พอใจอิหยังค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่า แต่ว่าอ่า คนที่ถามเนาะค่ะเนาะ แล้วแล้วก็สีหน้าท่าทางในการอันนี้นะทุกคนค่ะมันบ่งบอกเลยอะทุกคนค่ะ มันบ่งบอกเนาะค่ะเนาะ แซ่บ แกมาโซเฮา เสียงเขาจะดังแน่เด้อค่ะเด้อ อือหือ อืม อืมเนาะ นี่ตัวค่ะทุกคน อันนี้เป็นปลาเนาะค่ะทุกคน ปลาทอด อร่อย ปลาปลาทอดชุบชุบแป้งทอด อืมคลิปยาวเนาะค่ะเนาะ อย่าเป็นกับมาทักมาทายด้วยค่ะเด้อค่ะ ดูหางนี่แหละค่ะโรบินสันค่ะทุกคนค่ะ คือเนาะ ให้เราซอย ทำงานแม่ Thank you นี่ก็สิยาวแล้วเนาะค่ะเนาะอย่าเป็นก็สิได้ลาพี่ลาน้องก่อนล่ะค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าเป็นขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ